สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงนะคะ <laughs> กับอุณหภูมิลบสามองศานะคะทุกคน อันนี้คือวงเวียนหน้าบ้านป้าเนาะ นะคะ ดูความพลุกพล่านนะคะ ตรงนี้เป็นป้ายรถเมล์ทุกคน นะคะ ตรงนี้เป็นป้ายรถเมล์ คนก็จะมารอตรงนี้ อันนี้รถเมล์ขนาดย่อมนะคะ อ่า แค่สองสามสายนะคะทุกคน นะคะ มันจะมีหลายจุดค่ะ ตอนนี้ ผู้คนก็จะไปโรงเรียนนะคะ ไปทำงาน ส่วนใหญ่เป็น เป็นนักเรียนมากกว่าค่ะ นักเรียนนักศึกษานะคะ จะต้องไป ไปเรียนเนาะ วันนี้เปิดวันแรกนะคะ ตั้งแต่ปีใหม่คริสต์มาสมาเนาะ นะคะ เพราะอาทิตย์ที่แล้วนี่เป็น holiday เป็น congé นะคะ วันนี้ก็จะเป็นเวลาที่ปกติของที่นี่นะคะทุกคน เมื่อกี้รถเมล์อีกสายหนึ่งไปแล้วมันต่อข้างหลังนะคะ ของเขาก็จะมีอยู่ตรงนี้ ก็ไม่แน่ใจว่าทั้งหมดกี่สายสมัยก่อนนี่ประมาณ สามสี่ สายนะคะ นี่เลย อันนี้คือแปดเก้าไปนานินนะคะ เดี๋ยวกันป้าจะจับไปตรงนี้ดีกว่านะคะ ดูความ นะคะ ตรง ตรงนี้มันจะง่ายกว่าหน่อยหนึ่ง <laughs> เพราะมันจะ คนไม่ค่อยมากนะคะ กลัว นี่คืออากาศช่วงเช้านะคะ ตอนนี้ แปดโมงเนาะทุกคนเนาะ เป็นเวลาที่ทำงานนะคะ นี่รถไปสายไกลนะคะ สายหกหกไปซิเน่ ซิเน่นี่ไปได้รถไฟด้วยนะคะ อันนี้ใกล้ๆนะคะ อันนี้สายสอง จอมที่ป้าไปข้ามน้ำไปเองนะคะ นี่สายห้า สายห้า นี่นี่ไป ไปโรงพยาบาลนะคะ เน่เน่เน่ ผู้ชายสองคนเขา เขา เขาคุยกันนุ่งนิ่งนะ เขาอยากจะเข้ากล้อง <laughs> ไปแล้ว ผู้บ่าว ท้องฟ้าวันนี้เหมือนจะสวยนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่า ช่วง ช่วงสายๆจะเป็นยังไงนะคะ นี่เลย ทุกคนใบไม้ร่วง <laughs> ใบไม้ร่วง ฤดูกาลแห่งการอกหัก นะคะ แต่วันนี้ดีใจนะคะ ช่วงเช้าท้องฟ้าจะประมาณนี้นะคะ ถือว่าโอเค ทุกคนเหมือนกับจะมีหิมะ เริ่มมีหิมะค่ะ เป็นตัวน้อยๆ ไปเห็นตรงนี้นะคะ มันเป็นละอองค่ะ นะคะ แต่ว่ามันลบนะคะ ตอนนี้ ดูผู้คนนะคะ ทุกคนวันนี้น่าจะมีหิมะนะคะ ก็ไม่แน่ใจ มันไม่ มันไม่หนัก มันปล่อยๆนะคะ เนี่ย คนดูตรงที่จะข้ามถนน อันนี้ยังไม่ได้ใกล้หน้า สถานีรถไฟนะคะ ถ้ารถไฟแล้วโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงแล้วป้าไปไม่ทัน เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ จะพาไปดู Hurry Time นะคะ เวลาเร่งรีบเนาะ นะคะ มันก็ไม่ได้ slowly life นะ ทุกคนมันก็ทุกคนก็ต้องมีหน้าที่เนาะ โอ้ น่าจะเป็นหิมะค่ะ หิมะน่าจะมาแล้วนะคะ ป้าลืมใส่ถุงมือด้วย เออรีบมากเลยค่ะ ลืมใส่ถุงมือ เพราะว่า กลัวไม่ทันเวลานักเรียนน่ะ ฮะ เดี๋ยวมันจะมันจะเงียบนะคะ แต่ตอนนี้มันเป็นเวลาที่เขากำลังเร่งรีบกันนะคะ นี่ ยืนคอยรถเมล์กันเป็นแถวเลยนะคะ เป็นแถวเลย ทุกคนเอ้ยมือป้าเริ่มปวด <laughs> นะคะ อืมมือป้าเริ่มปวดเลย เพราะมันลบอะค่ะโอ้ยทุกคนลืม ลืมจะเป็นอ่ะ มันจะเป็น มันจะเป็นตะคริว อันนี้ก็คือ park อันนี้ก็คือ parking parking นี่เขาจะปิดแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่มีคนแล้วนะคะ ไม่มีคน ไม่มีรถจอดแล้ว ปกติเขาจะให้รถจอดเนาะ ทุกคนมือป้า โอ้โห ยังมีนะคะ เนี่ย ยังมีคนรออยู่ แสดงว่ามีหลายสายอยู่ ป้าก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าสายอะไรบ้าง แต่ยี่สิบสี่กับแปดหกไปแล้ว ทุกคนดูทุกคน ตรงนี้ย่อมๆนะคะ แล้วมันจะมีที่หน้าลากาเนี่ย โอ้โห ทุกคนไม่ต้องพูดถึงเลย เคยทำคลิปไว้ช่วงหน้าหน้าร้อนนะคะ และหน้าร้อนมันก็จะสว่างมันไม่เป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้มันแปดโมงแล้วนะ แปดโมงกว่าแล้วค่ะตอนนี้ นะคะ ลบสองลบสามองศานะคะ มือก็จะแข็งนิดนึง ทุกคนเอ้ย มือป้า มือข้างขวาเพราะจับอยู่ท่าเดียว นี่นะคะ ลืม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 ถุงมือนะคะ มันไม่ ฟ้า นั่นเมฆนะคะ ปลิวไปแล้ว ลอยไปแล้วนะคะ ลอยนะคะ เมฆ ก็จะวุ่นวายสับสนนะคะ ทุกคนตอนเช้าเช้า นะคะเข้าออกเข้าออกกันแบบ อื้อหือทุกคน ป้าเห็นทีจะต้องลงแล้วค่ะ มือป้าไม่ไหวแล้วทุกคน มือไม่ไหว ลืมใส่ถุงมือค่ะ โอ้โห นี่คือ เวลาเร่งรีบทุกคน เวลาเร่งรีบของที่นี่ ไม่ใช่ slowly life ตลอดนะคะ นะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ slowly life ตลอดเนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ ดูนะคะ ดูนะคะ หิมะน่าจะลงค่ะ คนดู มือป้า ดูนะคะ อันนี้นักเรียนนะคะ ไปเซนต์แมรี่ทุกคน เซนต์แมรี่ก็โรงเรียนคาทอลิกนะคะ เครือเดียวกับที่ป้าเคยสอน เซนต์แมรี่ค่ะ ที่ป้าเคยไปทำน้ำตาลน่ะ ต้น ต้น ต้นหัวน้ำตาลน่ะนะคะ โรงเรียนเขาจะอยู่ตรงนั้นนะคะ มันจะเป็นดอย นะคะ โอ้ย มือไม่ไหวแล้วนะคะ ป้าก็จะมาจบตรงนี้นะคะ โอ้โอ้โอ้จะหลบผู้คนนะคะ ทุกคน ป้าไม่อยาก ป้าไม่อยากจะมีปัญหา อืม วุ่นวายสับสนทุกคนดูนะ เป็นเวลาแห่งความเร่งรีบนะคะ วุ่นวายสับสนเนาะ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังแรงใจที่มีให้กับป้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุย